ครับผมก็ อืมสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆทุกท่านด้วย อันนี้เป็นต้นของเพชรพันล้านนะ เป็นไม้กิ่งเสียบ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอายุเก่าแก่มากแค่ไหนนะ ผุหมดแล้ว เป็นรุ่นรุ่นเก่าเก่ากึกเลย <coughs> ตอนแรกรุ่นแรกเลย ผุพังหมดแล้ว จะมาให้อ่าน้ำปุ๋ยเพิ่มเพิ่มให้เขาหน่อยนะ เพิ่มให้ ให้มีชีวิตชีวาเพิ่มให้รากไหลจะเทลงแบบนี้แหละนะผมมาปลูกลงกับดินแบบนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูออกดอกนะเขาจะออกดอกในช่วงแล้งนะแล้งจัด ว่าช่วงนี้เขาก็มีดอกมาบ้างนะครับผม กิ่งน้อยนะเพราะตัดไปเสียบกับต้นใหม่เยอะนะครับผมก็เลยมีประมาณนี้แหละนะ กระจังกระจังนะมีกิ่งนี้โตกับเพื่อน กิ่งนี้เอาไว้กับกิ่งนี้เอาไว้เอาไว้จะเอาไว้ตอนนะสองกิ่งนอกนั้นก็ทยอยตัดออก ก็เป็นน้ำปุ๋ยสูตรหมักที่ผมทำขึ้นนะ ให้ดิบๆเลยนะตัวนี้ ว่า ไม่ได้เจือจางน้ำนะ เพราะว่าในดินแล้วก็ ไม่รู้จะไหลไปตรงไหนบ้างเนี่ยฮะ ไปแล้วไปแล้ว ไหลไปตรงไหนบ้างเนี่ย ก็ให้เขาได้รับน้ำปุ๋ยบ้าง จะได้รับการบำรุงแล้วก็สวยๆงามๆให้กิ่งอวบๆเอาไปทำงานได้เยอะๆนะครับผมก็จะได้มีตังค์ใช้กัน <laughs> มีตังค์ใช้ อันนี้รอดูดอกบานนะ แต่ว่าหน้าฝนก็บานได้นะ อันนี้ บานต้องห่วงไม่ต้องห่วง ให้ไปแล้วนะ รอรออีกสองสามวันเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เรามาดูกันใหม่นะ อันนี้ก็มีจำหน่ายอยู่นะสี่ขวดสี่ขวดใหญ่ๆแบบนี้สองร้อยรวมส่งทุกอย่างเลย ฝนตกมาข้าวงาม มีแค่นี้แหละ มีงานเดียวมีสองงานนี่แหละข้าวผม มีไลน์คุณพี่ทักทายเข้ามา ดีใจได้ยินเสียง เสียงลาดีใจมีความสุข ฝนไม่ต้องห่วงจะมาอีกแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องมาหาปลาอีกนะถ้าฝนตกก็ต้องมาหาปลานั่นแหละตรงนั้นแหละ เดี๋ยวคงจะเดินมาตรงนี้นิดหน่อย นิดหน่อย หรือว่านิดนึง หรือว่าน้อยๆ แล้วถือมาทำไมเนี่ย รู้สึกจะหนักมือแล้วเนี่ยเอาวางไว้ก่อนดีไหม น่าจะดีนะ อ่า อันนี้ ผมลงดินไว้ใหญ่เร็วนะโตเร็ว ใหญ่ใหญ่เร็วไหมครับ ถ้าปลูกลงดินจะโตได้ไวนะเพราะเขาได้รับอาหารเยอะ ถ้าผมปลูกในกระถางอ่ะไม่ค่อยโตหรอกเพราะว่าผมดูแลไม่ดีนะ ปลาเยอะนะเนี่ย ปลาเนี่ยเราต้องกินบ่อยๆ <laughs> จริงตัวใหญ่ๆเราต้องจับกินบ่อยๆนะ ถ้ามีบ่อน้ำแล้วก็มี อ่าปลาธรรมชาติไม่เลี้ยงหรอก ต้องจับกินบ่อยๆเพราะแถวบ้านผมมันปลาเยอะ เมื่อคืนได้ปลาเยอะเลย เพราะว่าถ้าเรากินบ่อยๆ ตัวใหญ่เราจะจับได้มันถึงว่าโดนเบ็ดเราอย่างนี้นะตัวเล็กไม่กินเบ็ดหรอกตัวใหญ่จะกินเบ็ดเราที่เราปักไว้ แล้วก็จะมีตัว เล็กโตขึ้นมา เป็นแบบนั้น ถ้าเรามีตัวใหญ่เยอะๆเราปล่อยมีถ้ามีตัวใหญ่อยู่เยอะ มันจะไม่มีตัวเล็กหรอกเพราะว่าปลาจะมีน้อย เพราะว่าตัวใหญ่จะกินตัวเล็กหมดเราต้องกินบ่อยยิ่งกินบ่อยปลายิ่งเยอะนะอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่ว่า เราจะหวงปลาไม่ไม่ยอมกินปลาเลยเราจะเอาไว้อย่างนั้นแหละ ยิ่งเราไม่กินนะปลาเราจะยิ่งเหลือน้อยตัวอันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าตัวเล็กมันก็จะออกหนีหมดมันกลัวปลาใหญ่กินแล้วก็จะ ที่ตัวอยู่ก็จะโดนปลาใหญ่กินถ้าตัวใหญ่เรากินไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็โตตัวไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆ ว้ายบอกเร็วแห้งไหม <laughs> ก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้เราได้จับกินไปเรื่อย เนี่ย โอเค เน็ตลงน้อยๆมาเท่านี้แหละนะ ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากๆก็บรรยากาศอยู่ทุ่งนาก็รูปร่างก็ประมาณนี้แหละ ก็มีไฟติดด้วยนะขอบคุณครับผมแล้วก็ สวัสดีตรงนี้นะครับผม อ่าที่พักผมสวัสดีครับ